พวกกล่อง CDI กล่องต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ข้างในนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับว่า สภาพจะเป็นไงบ้างนะครับ วิธีการเปิดของมันก็อยู่ทางด้านนี้เนาะ นะครับ เปิดออกมา นี่นะครับ ประมาณนี้ ผมก็พยายามทำให้ สุดฝีมือนะครับ ข้างในเราทำการจัดนะครับ กล่อง CDI อยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ตัวชาร์จไฟเนาะอยู่ตรงนี้ แล้วก็แฟลชนะครับ ไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงนี้นะครับ ให้ service ง่ายๆเนาะ นะครับ แล้วแบตเตอรี่นี่ครับ สามารถซ่อนไว้ในนี้ได้เลยเห็นไหม ผมซ่อนไว้ในนี้เลยนะครับ นะครับ แล้วก็ฟิวส์นะครับ ฟิวส์ของตัวเครื่อง ที่เอาไฟออกไปใช้นะครับ ก็คือควบคุมจากฟิวส์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ออกไปใช้ เห็นไหมครับ ก็โอเคนะครับ มันก็ค่อนข้างลงตัว ส่วนสายไฟที่เราใช้ในการเดินนะครับ เราใช้สายไฟเส้นใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ